เขาคงจะบังตาเขาไว้ ให้ผมนะครับลองคู่กันครับพี่น้องผมเชื่อครับโอ้ โหพี่น้องครับนี่ โอ้โห ยังใหญ่เลยครับนี่ โอ้ เท่าแขนผมนี่นะครับนี่ สุดยอดครับนี่ โอ้โห สวยๆแจ่มๆเลยครับพี่น้อง หลวงมัน รอผมอ่ะยังไงก็ต้องรอ มาป้าเลยครับ ไปผมถ่ายช่วงพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ริมคลองเลยครับ แจ่มๆเลยพี่น้อง ลอดสายตาเข้ามาครับหรือว่า เขาอาจจะบังไปรอผมครับพี่น้อง ตามเองครับ นี่ครับล้นเลยพี่น้อง น้ำหวานก็มีครับพี่น้อง รังก็เริ่มปิดแล้ว สุดยอดเลยครับ รังสวยๆเลยพี่น้อง น้ำหวานสวยๆ นี่ครับพี่น้อง ฟังสวยๆแจ่มๆเลยครับ รังเขาก็อยู่กับ มุมนี่เลยครับ ครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับ สวยๆแจ่มๆเลยครับ อันนี้เขาก็อยู่ กิ่งชนกิ่งใหญ่นะพี่น้อง สวยๆแจ่มๆครับ ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่เท่าไรครับพี่น้องพอดีพอดีครับ สวยๆแจ่มๆนะครับ ตามแบบฉบับช่างดอน เก็บครับ ครับพี่น้อง หลังแรกแหกหมานครับ สวยๆแจ่มๆนะครับ หวาน กำลังใหญ่ๆครับพี่น้อง ครับ ไปพี่น้อง ไปตามที่ผมหมายแล้วครับ เมื่อ ครับตามเมืองมาทางไกลพี่น้อง จะเจอยังไงก็ต้องเจอพี่น้อง มีรอยเขาหาเหมือนกันครับ เขาคงจะบังตาเขาไว้ ให้ผมนะครับลองคู่กันครับพี่น้องผมเชื่อครับ ไปไปต่อครับพี่น้อง พี่น้องครับ เดินหาตั้งนานครับ ถึงจะเจอนี่ครับ มัวจะมองข้างบน อยู่ข้างต่ำแป๊ะดินแล้วครับพี่น้องไปให้ชมครับ ครับพี่น้องตามทางนี่ครับ อยู่ในพุ่มนี่ครับนี่ นั่น โอ้โหพี่น้อง แปะพื้นดินนะครับพี่น้อง นี่ครับ อยู่ในพุ่มสแกนะครับ หลังใหญ่ๆจำๆเลยพี่น้อง โอ้โห มันต้องมองข้างบนพี่น้องเอ้ย ไปแป๊บนึงครับ โอ้พี่น้องครับสวยเลยครับ จำๆเลยครับ อุ้ย อ๋อจังใจเลยพี่น้องอุ้ย น้ำหวานปิดหมดเลยครับ พี่น้อง สวยจำๆเลยครับ สวยๆจำๆ สงสัยงัวเขาเดินไปเดินมาเลยครับพี่น้องมันซูนครับ อ๋อ ปลักกักเลยพี่น้องอุ้ย อยู่แป๊ะพื้นแล้วครับติดพื้นดินเลยครับพี่น้อง สวยจำจำ ผมจะมองข้างบนพี่น้องเอ้ย จำๆเลยนี่ อ๋อ สวยแจ่มๆเลยพี่น้อง ใหญ่มาลักกักเลย โอ้ โอ้โห หวานอย่างใหญ่เลยพี่น้อง ยอดสุดยอด แล้ว ตาดีได้ ตาลายมองไม่เห็น พี่น้อง โอ้โห น้องเอ้ย โอ้ โหพี่น้องครับนี่ โอ้โห ยังใหญ่เลยครับนี่ โอ้ เท่าแขนผมนี่แล้วครับนี่ สุดยอดครับนี่ โอ้โห สวยๆแจ่มๆเลยครับพี่น้อง สวยๆแจ่มๆตามแบบฉบับช่างดอน ไม่มีใครเห็นนะครับ อยู่ติดพื้นดินแล้วพี่น้อง ติดพื้นดินนะครับ รอย วัวก็เดินไปเดินมานะครับ สงสัย ไม่มีใครเห็นนะครับ คนเลี้ยงวัวก็ไม่เห็น นี่ครับ ตาดีได้ ตาลายก็มองไม่เห็นครับ สวยจำๆเลยพี่น้อง โอ้โห ยอดเลยครับ อือ อันนี้น้ำหวานผมให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับนี่ พี่น้อง ผมให้เต็มร้อยเลย เกินร้อยเลยก็ได้พี่น้อง ร้อยเอ็ดนะครับ เกินร้อย คำๆนะครับ โอ้โห แจ่มเลยพี่น้อง ครับสวยจำจำ เข้าแขนผมอีกลังนึงครับนี่ สวยจำจำ ตามแบบฉบับช่างดอน เก็บครับ ไปพี่น้องไปหาเรื่อยๆครับ ครับ พี่น้องครับ เดินมาเมื่อกี้เจอเลยครับพี่น้องไป ผมถ่ายชมครับ นี่ครับ หลังสวยๆแจ่มๆเลยพี่น้อง จูด ช่างมะเขาผมนะครับ สวยๆแจ่มๆนะครับ แป๊บนึงครับ ครับพี่น้องครับ สวยเลยครับ สวยแจ่มๆเลยพี่น้อง ไม่จิ๋วเท่าไรครับ หอยโข่ง ใหญ่ๆนี่ครับ หวาน เต็มร้อยเลยครับพี่น้อง พี่น้อง สวยๆแจ่มๆเลยครับพี่น้อง หวาน ปิดหมดเลยครับพี่น้อง สวยๆแจ่มๆ สวยๆแจ่มๆตามแบบฉบับ ช่างดอน น้ำหวาน เต็มร้อยครับพี่น้อง เก็บครับ ครับพี่น้องครับ ก็ได้เวลาเข้าบ้านแล้วครับเอ้าหล่นครับพี่น้อง ถือมาตั้งนานไม่หล่นมันหล่นตรงนี้ครับ นี่ครับ ครับพี่น้องครับก็ได้เวลาเข้าบ้านแล้วครับ ตอนนี้ก็ แดดร่มลมตกแล้วครับ ช่างดอนที่เข้าบ้าน นี่ครับ นี่ครับ ผลงานที่ได้วันนี้ก็ สามลังครับอีกลังนึงอยู่ในตะกร้ากระหลดครับพี่น้อง อันนี้สองลังนะครับใกล้ๆกันนี่พี่น้อง ลังนี้สำแขนโป่งผมเลยพี่น้อง โอ้ลังใหญ่เลยครับ มันไม่มีใครเห็นครับส่วนมากเข้ามา มีแต่คนมองสูงครับ มีแต่คนมองสูง ช่างดอน มองต่ำๆนะครับ เจอเลยครับ สวยๆแจ่มๆเลยพี่น้อง สามลังครับน้ำหวานเต็มเปี้ยเลยครับผมให้เกินร้อยร้อยเอ็ดครับนี่ เกินร้อยครับพี่น้อง สวยๆแจ่มๆตามแบบฉบับช่างดอน ครับ หากชอบคลิปนี้ขอความกรุณากด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้ช่างดอนได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆมีสาระและแฝงตลกนิดๆหน่อยๆครับ ให้พี่น้องได้รับชม ครับ วันนี้ก็ ฝากด้วยผลงาน ผึ่งสามลังนะครับ สวยๆเลยครับ อันนี้ลังแปลกๆครับแป๊บขึ้นดินเลยพี่น้อง สวยๆแจ่มๆเลยครับ สวัสดีครับ